สวัสดีครับ นี่คือ insight News เปิดโผสาวหน้าสวยที่สุดในโลกปี 2023 รู้อันดับมีอึ้ง ลูกหนังคว้าที่ 6 ลิซ่าอยู่ที่ 14 โดยอันดับหนึ่งได้แก่แนนซี่ จีเวลแมคโดนีหรือแนนซี่ นักร้องนักแสดงและพิธีกรชาวเกาหลีอเมริกัน อดีตสมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลี โมโมแลนด์นั่นเอง เป็นประจำทุกปีสำหรับการจัดอันดับสาวสวยและหนุ่มหล่อที่สุดในโลกของเว็บไซต์ TC Candler ผู้จัดอันดับอิสระที่คนทั่วโลกยอมรับ โดยผลงานมาจากการเสนอชื่อผู้เข้าชิง และการโหวตจากผู้ติดตามทั่วโลก และปีที่ผ่านมาก็เช่นกัน ได้มีการประกาศ 100 อันดับหนุ่มหล่อสาวสวยออกมาแล้ว ล่าสุดวันที่ 28 ธันวาคมที่ผ่านมา ก็ได้มีการประกาศผลออกมาแล้วว่า หลังจากที่หลายคนรอคอยกัน โดยอันดับหนึ่งได้แก่ แนนซี่ จีเวลแมคโดนีหรือแนนซี่ นักร้องนักแสดงและพิธีกรชาวเกาหลีอเมริกัน อดีตสมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีโมโมแลนด์นั่นเอง และสาวไทยนั้นพาเหรดติดอันดับเข้าไปถึง 8 คนด้วยกัน อันดับที่ 6 ลูกหนังสีตลา อันดับที่ 14 ลิซ่า BLACKPINK อันดับที่ 30 ชนสรสัจกุล อันดับที่ 50 มินนี่ G Idol อันดับที่ 54 เบกกี้ รีเบคกา อันดับที่ 77 วีวิโอเลต อันดับที่ 80 อิงฟ้าวราหะ และอันดับที่ 98 ฟรีนสโรชา อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ